สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้พบกับ Teacher ป๊อกแป๊กนะครับกับรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับสื่อการเรียนการสอนจาก DLTV นะครับมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ของ DLTV นะครับผมขออนุญาตนะครับใช้สื่อประกอบการสอนเพื่อการเรียนการสอนในโรงเรียนเทศบาลตำบลหัวทะเลจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับ นักเรียนนะครับวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับผมวิธีดูแลระบบไหลเวียนโลหิตบอกไว้ก่อนล่วงหน้าวันนี้ไม่มีการบ้านเลยนะครับนักเรียนจะไม่ต้องเขียนใส่กระดาษหรือว่าทำการบ้านมาส่งคุณครูแต่จะมีสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทำนะครับเดี๋ยวเราไปเฉลยกันท้ายคลิปนะครับว่าจะให้ทำอะไรนะครับ เรื่องนี้วิธีดูแลระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับสิ่งที่นักเรียนต้องทำได้นักเรียนต้องทำให้ได้3อย่างนี้นะครับอย่างที่1อธิบายวิธีการดูแลระบบไหลเวียนโลหิตได้นะครับอย่างที่2ดูแลระบบไหลเวียนโลหิตให้ทำงานได้ตามปกติ3เห็นความสำคัญของการดูแลระบบไหลเวียนโลหิตครับผม ต่อไปฮะคำถามนะครับนักเรียนเคยเลือดกำเดาไหลหรือไม่ เคยไหม เคยนะครับบางคนอาจจะเคยมีเลือดกำเดาไหลบางทีก็อาจจะตอนที่เป็นเด็กๆใช่ไหมครับป.1 ป.2 อากาศร้อนๆหรือโดนอะไรกระแทกนะครับเล่นฟุตบอลนะครับโดนลูกบาสลูกบอลอย่างเงี้ยก็จะทำให้เลือดกำเดาไหลได้นะครับ ต่อไปฮะ แล้วนักเรียนทราบไหม สาเหตุของการไหลของเลือดกำเดาอ่ะ นักเรียนทราบไหมว่าสาเหตุของเลือดกำเดาเนี่ยมันไหลมาได้ยังไง นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วนักเรียนมีวิธีอย่างไรนะครับให้เลือดกำเดาหยุดไหล นักเรียนใช้อะไรครับ เงยหน้าก่อนใช่ไหม ถ้ารู้ว่าเลือดกำเดาไหลเนี่ยเงยหน้าก่อนให้เลือดมันไม่ ไหลลงใช่ไหมครับให้เลือดมัน นะครับแข็งตัว แล้วก็นอน ราบกับพื้นใช่ไหมครับแล้วก็ใช้น้ำแข็งนะครับ ประคบระหว่างคิ้วนะครับตรงหน้าผากระหว่างคิ้วใช้น้ำแข็งประคบเพื่อให้เลือด หดตัวนะครับแล้วก็หยุดไหลนั่นเองนะครับ นักเรียนคิดว่าที่เลือดหยุดเพราะอะไร teacher บอกไปแล้วว่าเลือดหยุดเพราะว่าถ้าเราใช้น้ำแข็งใช่ไหมครับ เลือดจะหดตัวนะครับหลอดเรียกว่าเลือดฝอยเนี่ยจะหดตัวนะครับแล้วก็ไม่แตกไม่ไหลต่อนั่นเองนะฮะต่อไปครับ วิธีดูแลระบบไหลเวียนโลหิตนักเรียนต้องตอบ teacher ได้นักเรียนต้อง จบเรื่องนี้แล้วนักเรียนนะดูคลิปนี้แล้วนักเรียนต้องดูแลระบบไหลเวียนโลหิตของตัวเองดีๆนะครับโลหิตแปลว่าอะไรโลหิตแปลว่าเลือดนั่นเองนะครับแปลว่าเลือดในร่างกายเรานี่แหละ อย่างที่หนึ่งนะครับ วิธีดูแลระบบไหลเวียนโลหิตนักเรียนต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ช่วยในการบำรุงเลือดนะครับ อาหารที่มีประโยชน์เนี่ยนักเรียนคิดง่ายๆเลยกินอาหารให้ครบ5หมู่นะครับกินผักผลไม้ อะไรที่มีธาตุเหล็กนะครับบำรุงเลือดของเราเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับทานนมนะครับดื่มนมกินผักเป็นประจำนะครับ ต่อไปครับ นี่อาหารที่มีส่วนช่วยในการบำรุงเลือดนะครับ มีอย่างแรกครับตับนะครับ เครื่องในสัตว์ครับ เนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อแดงนะครับ แล้วก็เลือดสัตว์ บางคนกินไม่ได้นะครับ พยายามกินให้ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ บางคนไม่กินตับใช่ไหมครับ บางคนกินตับได้เนี่ยดีเลยนะครับ ตับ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 นะครับ กินด้วยนะครับ มีประโยชน์นะครับ ต่อไปฮะธัญพืชนะครับ แล้วก็แป้งนะครับ พวกข้าวต่างๆนะครับ หรือไม่ก็ขนมปังที่ขนมปังโฮลวีตรู้จักไหมฮะ ขนมปังโฮลวีตก็มีสารอาหารที่ ครบถ้วนนะครับ แล้วก็บำรุงเลือดด้วยนะครับ ต่อไปไข่ครับ ไข่แดงไข่ขาวกินให้หมดเลยนะครับ อย่าไปเลือกกินแค่โอ้ไข่ขาวอย่างเดียวไข่แดงไม่กินมันแย่ๆไม่ได้ครับ กินไปเลยครับ กินให้ได้ทั้งใบนั่นแหละ นะครับ ไข่ต้มอย่างเงี้ย ไข่ทอดนี่มันไม่มีไข่แดงเนาะผสมกันเนาะ ไข่เจียวเงี้ย แต่นักเรียนถ้าเจอไข่ต้มกินไปเลยครับ ทั้งไข่แดงไข่ขาว ไข่ดาวกินไปเลยครับ ต่อไปครับผักใบเขียวฮะ เช่นผักคะน้า ผักบุ้ง แล้วก็บรอกโคลีนะครับ ถ้าเจอผักกินไปเลยครับนะฮะ ทุกอย่างมีประโยชน์หมดนะครับ อย่าไปเขี่ยทิ้งนะครับ ต่อไปฮะอาหารทะเลนะครับ พวกปลา กุ้ง หอยปูต่างๆนะครับ ที่เป็นอาหารทะเลนะครับบำรุงเลือดนะฮะ ต่อไปครับข้าวที่เสริมธาตุเหล็กนะครับ เช่นข้าวหอมนิลนะครับ ต่อไปครับ กระเทียม พริก และก็ขมิ้นนะครับ ในส่วนนี้จะไม่ขอพูดถึงแล้วกันเนาะ บางทีเนี่ยกระเทียมพริกเนี่ยเป็นส่วนผสมของอาหารหลายๆชนิดอยู่แล้วนะครับ ก็พยายามทาน หรือบางครั้งเนี่ยกระเทียมเนาะ มันจะเป็นหัวหัวมาแล้วก็แบบ ปลอกมาให้อย่างเงี้ย ถ้าใครกินได้ก็กินนะครับ กินไม่ได้ก็ กินอย่างอื่นแทนนะครับ กินพริกนะครับ กินไปเลยนะครับ แต่อย่ากินเยอะแสบท้องนะฮะ อีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้สำคัญมาก นักเรียนต้องทำเลยนะครับ การบ้านอย่างนี้แหละ นี่การบ้านของนักเรียนคืออะไร การบ้านของนักเรียนคือ ดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยใน1วัน 6-8 แก้ว หรือใครกิน 8-10 แก้ว ก็ยิ่งดีนะครับ แต่อย่าไปกินทีเดียวนะ ให้แบ่งเป็นเวลา ถ้าไม่รู้ ว่าจะแบ่งยังไง ให้นับง่ายๆ ชั่วโมงละ1แก้วนะครับ ตื่นมากินเลย ตื่นนอนมาเนี่ยไปดื่มน้ำสัก1แก้วเลยนะครับ เพื่อการไหลเวียนโลหิตที่ดีนะครับ ต่อไปฮะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นี่ก็เป็นการบ้านให้กับนักเรียน นักเรียนไม่ต้องจดอะไรมา นักเรียนไปดื่มน้ำตะกี้ดื่มน้ำ นักเรียนไปออกกำลังกายให้หน่อยนะครับ ถ่ายรูปให้ดูก็ได้นะครับ แล้วก็ ส่งไปในใบงานวิชาสุขะนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่ teacher ไม่บังคับ ใครจะออก แล้วถ่ายก็ได้ บางคน ออกแต่ไม่ถ่ายรูปไม่เป็นไรนะครับ เพราะอะไร เพราะ teacher เห็นนักเรียนอยู่โรงเรียนเนี่ย นักเรียนไปออกกำลังกายอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไปวิ่งไปเตะฟุตบอลเนี่ยเห็นอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากถ่ายก็ ถ่ายมา บางคนตีแบด บางคนเตะฟุตบอล ถ่ายมาก็ได้นะครับ ต่อไปครับ การออกกำลังกายอย่างถูกวิธีมาขยายความหน่อยนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้งนะครับและอย่างน้อยครั้งละ30นาทีนะครับอย่าไปออก5นาทีจบนะครับมันน้อยเกินไปนะครับร่างกายไม่ได้เผาผลาญพลังงานนะครับอย่างที่1ครับ warm up ร่างกายนะครับ ยืดเส้นยืดสายนะครับงอเข่าบิดเอวนะครับหมุนไหล่กระโดดตบให้เรียบร้อยนะครับ5นาทีถึง10นาทีเพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อเพื่อไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บเวลาเราออกกำลังกายนะครับต่อไปออกกำลังกายครับ exercise นะครับอย่างน้อย30นาทีนะครับเตะฟุตบอลวิ่งก็ได้นะครับกระโดดเชือกกระโดดยางยังได้เลยนะครับก็เป็นการออกกำลังกายเหมือนกันนะครับต่อมา cool down ครับเมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วให้นักเรียน ยืดเส้นกลับคืนด้วยนะครับเพื่อลดอาการบาดเจ็บนะครับของข้อต่อเส้นเอ็นกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ การบ้านของนักเรียนครับไปนอนหลับให้เพียงพอครับอย่านอนดึกครับ นอนตั้งแต่วัยนักเรียนเนี่ย3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็นอนได้แล้วนะครับสำหรับเด็กป.6 นะครับนอนให้ได้ครบวันละ8ชั่วโมงนะครับ8ถึง10ชั่วโมงก็ได้นะครับ ถ้าจะให้ดีก็ประมาณสัก8ชั่วโมงเนาะ นอนให้เพียงพออย่าไปนอนดึก ช่วงนี้นักเรียนจะมีการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับโกรทฮอร์โมนในการเจริญเติบโตเนี่ยทำงานพยายามดื่มนมแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอไม่งั้นช่วงนี้ถ้านักเรียนเตี้ยอยู่ยังไงจะเตี้ยอยู่งั้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเหมือน teacher นะครับเตี้ยนะฮะ แต่ว่าอย่าง teacher เนี่ยเป็นกรรมพันธุ์เนาะแต่สำหรับนักเรียนเนี่ยบางคนสูงแล้วนะครับนอนให้เพียงพอนะครับจะได้สูงขึ้นไปอีกนะฮะ เวลานอนที่เหมาะสมนักเรียนไปโฟกัสอยู่ตรงนี้ครับวัยเรียนฮะเห็นไหมครับ8ถึง10 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าอย่างเด็กทารกเนี่ยนอนเยอะหน่อยนะครับถ้าวัยผู้ใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ7ถึง9วัยชราวัยแก่แล้วนะครับบางท่านก็นอนแล้วก็หลับๆตื่นๆเนาะเขาก็จะนอนไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่แต่สำหรับนักเรียนจำไว้ครับการบ้านนักเรียนฮะไปนอนให้ได้วันละ8ชั่วโมงครับ ต่อไปครับไม่ประมาท ป้องกันอย่าให้เกิดอุบัติเหตุที่อาจจะทำให้เลือดออกได้นะครับยกตัวอย่างเช่นไปเล่นกันรุนแรงอย่างเงี้ยเล่นตบหน้ากันไม่ได้นะเล่นชกต่อยต่อยมวยนะครับอย่าไปเล่นอะไรที่มันรุนแรงนะครับ เตะฟุตบอลโยนบาสโยนอะไรอย่าแกล้งกันนะครับเตะกันมีน้ำใจเป็นนักกีฬาอย่าไปแกล้งกันนะครับโยนเข้าของอะไรเงี้ยอย่าไปทำนะครับเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุอย่างในรูปเนี้ยเกิดเลือดกำเดาไหลเห็นไหมครับเป็นเพราะการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ต่อไปครับ เลือดกำเดาไหลกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเฉลยในตอนแรกที่ถามไว้นะครับสาเหตุนะครับเกิดจากจมูกถูกกระทบกระเทือนทำให้เส้นเลือดฝอยแตกนะครับเส้นเลือดฝอยเนี่ยมันมีบางมากนะครับถ้าถูกกระทบกระเทือนหน่อยนึงเนี่ยก็จะ เลือดกำเดาไหลละต่อไปฮะแคะจมูก นักเรียนไม่ควรนำของแข็งแคะจมูก นะครับ จริงๆนิ้วก็ไม่ควรแคะนะ แต่ถ้าบางทีเนี่ย มันมีขี้มูกหรือมีเศษอะไรติดเนี่ยก็อนุโลมได้แต่แคะให้ระวังหน่อยเนาะ นะครับ หรือบางทีให้ดีหน่อยนะครับ ใช้ผ้าใช้อะไรเนี่ยแคะค่อยๆเขี่ยออกมาก็จะดีนะครับ ต่อไปครับอากาศร้อนบางทีไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้เล่นอะไรเลย ไม่ได้แคะจมูก อากาศร้อนก็ทำให้เส้นเลือดฝอยแตกได้นะครับ ก็ใช้วิธีการแก้ก็คือการใช้น้ำแข็งนะครับ ประคบอยู่ที่หน้าผากนะครับ แล้วก็นอนหงายนะครับ ประมาณ 1-5-10 นาทีนะครับ จนกว่าจะหายนะครับ เราก็ค่อยไปใช้ชีวิตต่อนะครับ ต่อไปฮะวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับ นักเรียนจะต้องก้มหน้านะครับ ใช้มือบีบจมูกนะครับ แล้วก็หายใจทางปากนะครับ ประคบเย็นที่บริเวณจมูกนะครับ นักเรียนให้เอาประคบเย็นเนี่ย น้ำแข็งนะครับห่อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มาประคบนะฮะ เอ๊ะก้มหน้านี่ใช่หรือเปล่า จริงๆต้องเงยหน้านะเขาเขียนผิดแน่ๆเลยนะครับ ต้องเงยหน้าครับ และเอามือบีบจมูกครับ เพื่อไม่ให้เลือดไหลออกนะครับ หายใจทางปากแทนนะครับ ประคบเย็นที่บริเวณจมูกนะครับ หรือที่เชื่อแนะนำเนี่ยตรงหน้าผากก็ดีแล้วนะครับ ใช้ได้ครับ ต่อไปจบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะให้ทำใบงานไม่ต้องนะครับ ไม่ต้อง จบแล้วนะครับ เรามาสรุปบทเรียนนะครับ ก่อนที่ teacher จะไปทบทวนว่าให้นักเรียนทำอะไรเป็นการบ้าน โอเคไหม ไปดูครับสรุปบทเรียนครับ ระบบไหลเวียนโลหิตครับ มีความสำคัญอย่างมาก ต่อการทำงานของระบบในร่างกายนะครับ ฉะนั้นการดูแลระบบไหลเวียนโลหิตอย่างถูกวิธี จะทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นั่นเองนะครับ เพราะงั้นนักเรียนต้องดูแลระบบนี้ให้ดีๆนะครับ ถามว่า นักเรียนจะส่งการบ้าน teacher ได้ไง teacher จะรู้ได้ไงว่านักเรียนทำ3ข้อนี้ได้ ข้อที่ 1 อธิบายวิธีการดูแลระบบไหลเวียนโลหิตได้นะครับ ก็ไปดูความรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาอธิบาย teacher ที่โรงเรียนแล้วกัน teacher จะถามนะครับ ข้อ2ครับดูแลระบบไหลเวียนโลหิตให้ทำงานได้ตามปกติ มีอะไรบ้างกินข้าวใช่ไหมกินข้าวกินอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับให้เพียงพอ ดื่มน้ำนักเรียนไปทำมานะครับ ต่อไปฮะเมื่อนักเรียนทำอย่างนี้ได้แสดงว่านักเรียนเห็นความสำคัญ นักเรียนก็บรรลุวัตถุประสงค์ในข้อที่ 3 แล้วนะครับ มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะจบกันไปในวันนี้นะครับ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ไปทำมาเป็นการบ้าน ไปทานตับมา ไปทานเครื่องในมา ใครทานไม่ได้ไม่ได้บังคับ แต่พยายามทานให้ได้สักหน่อยหนึ่งเพื่อบำรุงเลือดนะครับธัญพืชแป้งไข่ไปกินนะครับ ผักไปกินอาหารทะเล อาหารเสริมนะครับ กระเทียมไปกินมา ดื่มน้ำอันนี้สำคัญมากที่เชื่อให้ข้อนี้เป็นอย่างที่1เลย ไปกินมานะครับ ดื่มน้ำมา 8-10 แก้วนะครับ อันนี้เขาเขียนไว้ 6-8 ที่เชื่อแนะนำเลย 8-10 แก้วนะครับ นับเป็น 1 ชั่วโมง หรือเวลาหิวก็ได้นะครับ ต่อไปฮะไปออกกำลังกายมาให้หน่อยนะครับไปออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับ นอนหลับให้เพียงพออย่านอนดึกนะครับ นะครับนี่แหละแล้วก็ป้องกันอย่าไปกระทบกระเทือนจมูกมากไปทำข้อพวกนี้มานะครับนี่คือการบ้านของนักเรียนและไม่ต้องทำ paper มาส่งอะไรเลยนะครับบางคนส่งรูปออกกำลังกายมาก็พอนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปกันเพียงเท่านี้นะครับกับ Teacher ป๊อกแป๊กพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับกับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ